และวันนี้ผมก็จะเอาคู่หูโยกเยกนะทุกคนนะไปลงแรงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะว่าจะเกรียนและจะฮาสักแค่ไหนนะทุกคนและประเด็นส่วนสูงของสองคนนี้นะทุกคนนะตัวแรกสูง203เซนติเมตรนะและอีกตัวสูง206เซนติเมตรเลยนะทุกคนโอ้โหอะไรมันจะสูงขนาดนั้นนะทุกคนนะก็เลยได้ฉายาโยกเยกมานะที่ผมตั้งให้เขานะเดี๋ยวจะหาว่าผมโกหกนะทุกคนเดี๋ยวผมจะกดเข้าไปให้ทุกคนดูนะว่าสูงจริงหรือเปล่านะทุกคนแล้วดูนะอายุ 25 ปีสูง 206 เซนติเมตรนะทุกคนโอ้โหโคตรสูงแล้วเปเป้ก็สูง203 เซนติเมตรเหมือนกันนะทุกคนนะเป็น target man ทั้ง 2 ตัวเลยนะโอ้มาดูกันเลยว่าโยกเยกของเรานั้นจะสามารถทำสกอร์ได้หรือเปล่าก็ไปดูกันเลยครับ
เพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัยได้ทั้งระบบ iOS และ Android ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำมืออื่นอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า 40,000 คนแล้วนะครับ
มาท่านผู้ชมก็ไปดูกันที่ทีมฝั่งตรงข้ามกันก่อนนะว่าจะได้เจอใครนะถ้าเป็นเซนเตอร์ตัวสูงหรือเปล่า เป็นดิเซยี่ด้วยว่ะแล้วก็ไม่สูงด้วยนะแล้วเจอกับกองหน้าที่สูง200ของเรานี่โอ้โหบอกเลยว่างานยากนะแต่ว่าเราจะเสียเรื่องการแบบวันทูไปนะทุกคนเราก็ต้องแบบหาจังหวะปั้นเขาได้มากที่สุดนะมันก็จะมีข้อดีเรื่องแบบลูกโขกนะทุกคนแต่จังหวะนี้เกือบไปแล้วข้อดีของ2ตัวนี้ก็มีเรื่องโขกอย่างเดียวเลยนะทุกคนแบบการวันทูการส่งบอลการบังบอลอะไรแบบนี้ไม่ได้เลยนะผมบอกเลยว่าเราต้องแบบหาจังหวะเปิดให้ได้มากที่สุดนะทุกคนนะแบบยัดให้เขาวิ่งแบบนี้อาจจะไม่ได้นะก็มาดูกันจังหวะนี้ออกไปก่อน แล้วมาดูจังหวะนี้เบิ้ล1 2ยกมา ถึงไหมไม่ได้ว่ะเปเป้โอ้โหไม่ได้แล้วยังไง จังหวะนี้ตอติตอกส้นมาก็ยังดักได้อยู่ เบิ้ลมาแล้วดูทุกคนเห็นไหมทุกคนโอ้โหน้ำหนักการส่งบอลนี่มันโคตรเบานะทุกคนเราส่งให้ยัดให้กองหน้าอาจจะไม่ได้นะผมว่านะเราน่าจะแบบเล่นแบบออกริมเส้นมากกว่าโดนดักแล้วยังดักคืนได้อยู่ ยังไงเบิ้ลออกมา ดูเบิ้ล1 2ให้กันทุกคนดูว่ามันจะทำได้ไหมโอ้โหทำได้อยู่แล้วชิปมาจังหวะนี้โขกแล้วเรียบร้อยเลยโอ้โห ฮัตลินยิงไปก่อนเลยว่ะทุกคนเรียบร้อยเลยนะแบบแย่งโขกได้แบบโคตรโหดนะทุกคนจังหวะเมื่อกี้นะเพราะว่าตัวมันสูงนะทุกคนเราหาจังหวะเปิดแบบนี้เลยทุกคนเราจะได้เปรียบมากๆเลยนะแล้วดูจังหวะนี้ยังไงกระชากหนีแล้วเสียบไว้โอ้โหไม่ผ่านลิโอหรอกแบบนี้ทุกคนแล้วดูจังหวะนี้จะยิงก็เสียบไว้อีกครั้งหนึ่งแล้วสวนกลับสิครับแบบนี้เห็นไหมทุกคนมันไม่วิ่งให้เรานะเราต้องหาจังหวะแบบเจาะริมเส้นนะทุกคน ไม่น่าส่งเลยจังหวะนี้พลาดไปนิดนึงส่งอะไรของเราก็ไม่รู้นะแล้วดูจังหวะนี้ยังไงตอติแล้วดับทัดมาก็ยังดักได้อยู่เบิร์นมาที่พาตินี่รอเพื่อนเติมโอ้โหแทงอะไรวะเนี่ย แล้วเข้ามายังไงยังได้อยู่จิ้มไว้ คืนมา เบิร์นมาให้เปเป้ดูการพลิกบอลแล้วให้บอลทุกคนโอ้โหน้ำหนักก็ไม่ดีส่งก็ไม่แม่นนะทุกคนเราต้องหาจังหวะเปิดแบบนี้ดูแล้วจังหวะนี้โยฮันครับชิปมาที่เปเป้โอ้โหโขกไม่โดนแล้วซ้ำแล้วเรียบร้อยอยู่ดี ยังดีนะที่มีลุดกุลิตมาลองนะทุกคนนะเมื่อกี้นะขึ้นแบบขึ้นโขกแต่ว่าบอลมันโด่งไปนิดนึงก็เลยโขกไม่โดนนะทุกคนแต่ก็ยังดีที่ได้ประตูที่2มาแบบเร็วๆแล้วดูจังหวะนี้ไหลออกมา ลุดกุลิตกระชากออกมาที่ฝั่งซ้ายให้มาที่เปเป้แล้วเปเป้มันออกมาทำไมวะทุกคนแล้วดูจังหวะนี้คอร์สยาวๆมาโอ้โห ฮัตลินบอกไม่ถึงว่าเพื่อน แล้วยังไง ไหลออกมาที่เน็ตเวท คืนมา กระชากอะไรวะเนี่ยทุกคนโดนดักได้ง่ายๆเลยแบบนี้แล้วให้มา 1-2 คืนมา หาจังหวะหน่อยทุกคนชิปออกมา แล้วไหลตามช่องมาที่ลุดกุลิตชิปมาที่เปเป้โอ้โห แล้วแหลมเกินไปทุกคนก็ออกหลังเลยนะเก่งคอรอหม่งแล้วนะเมื่อกี้แต่ก็ไม่เป็นไรทุกคน แล้วจังหวะนี้ดักไว้ ส้มหล่นแล้วจังหวะนี้เปเป้อยู่ไหนไหลมาที่เปเป้แล้วเรียบร้อยเลยโอ้โหได้ส้มหล่นก่อนหมดเวลาครึ่งแรกกว่าทุกคนเขาไหลมาให้เรายิงง่ายๆเลยนะคู่หูกองหน้าโยกเยกของเราก็ได้มาคนละ1ประตูแล้วนะทุกคนผมก็ไม่เปลี่ยนตัวเลยนะก็มาดูกันครึ่งเวลาหลังกันต่อเลยนะว่าจะมีสกอร์บวกเพิ่มหรือเปล่าสำหรับโยกเยกของเราแล้วดูจังหวะนี้ยังไงกูคิดไปมาเนมา ไหลออกมาที่เนเวต เชฟเชนโกเนมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วเนมาเบิ้ลมา ก็ยังติดก็ชิปยาวๆมาก่อนแล้วโขกไว้ เราสูงนะแต่ว่าเราก็ไม่ได้โขกดีอะไรขนาดนั้นนะมีดีแค่ความสูงแล้ว Acceleration Burst โอ้โหกระชากมาแล้วตะบันโคตรสวยนะทุกคนแต่ว่ายังดีที่ผู้รักษาประตูของเรายังเหนียวอยู่นะชไมเคิลแล้วดูจังหวะนี้เปิดมาก็ทุบออกไปเคลียร์ไปก่อนเกือบไปแล้วไง ยังไงคอตากุต้า ไหลเข้ากลางไหมแล้วไหลมาแบบนี้ก็ล้ำหน้าแน่นอนแล้วล้ำจริงด้วยทุกคน มาเปิดยาวๆออกมา แล้วโขกไว้ ยังไง ยังไงยังคืนได้อยู่ ตุดกุลิตเบิ้ลคืนมาที่ฟิลิปลาม ออกมาที่กุลิตอีกครั้งหนึ่งรอฟิลิปลามเติมแล้วจังหวะนี้เปิดมาเป๋ปี้โขกแล้วเรียบร้อยเลยโอ้โห โคตรสูงทุกคนแบบขึ้นเทคแบบสบายสบายเลยนะเมื่อกี้นะโอ้โหนับ4แล้วนะทุกคนตอนนี้เปเป้2ลูกแล้วก็ฮัตลินอีก1ลูกนะเดี๋ยวดูจังหวะนี้ Acceleration Burst เข้าในปาดมายิงก็เบาไปนิดนึง เราต้องลุ้นแฮตทริกให้เปเป้แล้วนะทุกคน แล้วก็ลุ้นอีก1ประตูให้กับฮัตลินของเราแต่ก็ยังไม่ได้วะ แล้วดูส่งไม่ดีเอง แล้วยังไงไหลออกมาที่เนมา เนมาปาดมาที่เชฟ หลอกมาก็ยังไม่ได้ โขกออกมา อย่างได้อยู่สวนกลับสวนกลับเร็วก็ไม่ได้ดิทุกคนมันไม่วิ่งให้เราแล้วดูจังหวะนี้โอ้โห ว่าจะลองวัดดูนะทุกคนนะเผื่อมันหลุดแต่มันหลุดก็เซนเตอร์ก็วิ่งตามทันอยู่ดีนะทุกคนผมเคยหลุดหลายครั้งแล้วเสียบไว้ลูกนี้ก็ฟาวไปนะผมเคยหลุดหลายครั้งแล้วนะก็เขาวิ่งตามทันอยู่ดีนะทุกคนเพราะว่ามันไม่มี speed นะ2ตัวนี้นะเอาไว้โขกก็พอแล้วนะทุกคนแล้วดูปั่นมาจังหวะนี้ก็ยังเซฟไว้ได้อยู่เคลียร์ออกไปก่อน กองหน้าของเราหายเลยว่ะทุกคน เดี๋ยวดูยังไงจังหวะนี้เข้ากลางมา ไหลการเบิ้ลมาที่เนมา เนมาปาดมาก็ยังโดนดักไว้ได้เราจะสวนเร็วไม่ได้นะทุกคนแล้วก็ต้องค่อยๆขึ้นโอ้โห แล้วส่งอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวดูจังหวะนี้เชฟก็กระชากมาก็โดนชนไว้ แล้วหลอกไปไม่ส่งแล้วเบิ้ลมาที่ลุดกุลิตรอขวาเติมแล้วจี้เลยครับจังหวะนี้แล้วไหลออกมาแล้วชิปมาฮัตลินโอ้โห ไม่น่าเปิดให้ตัวนี้เลยทุกคนน่าจะชิปให้เปเป้นะเมื่อกี้นะก็อาจจะมีลุ้นกว่านะเพราะว่ามันอยู่กลางประตูกว่าฮัตลินนะทุกคนแล้วดูจังหวะนี้ยังไง แล้วเบิ้ลมา 1-2 ไหมแล้วเชฟเชนโก้ไหลมานี่มาแล้วเรียบโอ้โหไม่เข้าแล้วซ้ำแล้วเรียบร้อยอยู่ดีโอ้โหโดนตีไข่แตกจนได้วะทุกคนยิงเขาไม่ได้เขายิงเราเลยนะ แต่ก็สกอร์ก็ห่างเยอะแล้วนะทุกคนน่าจะตามเราไม่ทันแล้วแต่เราต้องหาจังหวะจบอีกสักครั้งโอ้โหแล้วส่งอะไรวะเนี่ยเหมือนคืนเขาเลยทุกคน แล้วดูจังหวะนี้ ออกมาที่เนมา จะ Acceleration Burst ไหมไม่แอควะทุกคนแล้วชิปมาก็โขกขึ้นหลังไป เร็ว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 ชมัยพรลุกมาแล้วเปิดยาวๆออกมาจังหวะนี้โขกไว้ยังไงยังได้อยู่ไม่เอาบอลด้วยก็ล้ำหน้าไปนะ ว่าแล้วทำไมมันไม่เอาบอลนะทุกคนมันล้ำหน้านะเดี๋ยวดูจังหวะนี้โขก ยังไงขออีกสักหนึ่งลูกเติมหน่อยสิฟิลิปลามแล้วเบิ้ล 1-2 โอ้โหไม่ได้วะทุกคนก็น่าจะหมดเวลาแล้วนะแบบนี้นะ ดักไว้ดักไม่โดนแล้วเสียบแม่นๆยังไงแทงมาโอ้โหน่าจะหมดเวลานะทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะสำหรับโยกเย่ของเรานะทุกคนนะถือว่าทำสกอร์ได้ทั้ง2ตัวนะก็มีลูกโขกทั้ง2เลยนะทุกคนแล้วได้ส้มหล่นมาลูกนึงแล้วโอ้โห 7.5 เลยว่ะก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe นะทุกคนก็ไปแล้วครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ